พื้นที่วันแรก กำลังจัดของค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากไหนคะ
สวัสดีค่ะ มาจากอุบลค่ะอำเภอเขมราฐค่ะ วันนี้มาฝึกงานค่ะมาวันแรกนะคะ
ค่ะ
อ่ารกหน่อยนะคะ เพราะว่าเตรียมส่งกันบ้าน
เรียนแพทย์แผนไทยนะคะปีที่สองนะคะ
ใช่ค่ะ ปีสองแล้วค่ะ วิชาเภสัชกรรม
นี่นักเรียนขยันมากเลยนี่ทำการบ้าน
ขยันค่ะ คุณครูเห็นใจด้วยนะคะ
อันนี้ยาทั้งหมดเลยนะคะ ยาสมุนไพร โอ้ยเยอะเลย
หอมไหม
ไม่รู้มีกี่ชนิด
ทำคล้ายๆชาหอมมากเลย
หอมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เรียนแพทย์แผนไทยหนักไหมคะ
ไม่ไม่หนักค่ะสนุกค่ะ เหมือนชีวิตต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอยู่เสมอนะคะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยอันเนี้ยมันน่าจะไม่แห้งมันน่าจะขึ้นมา การบ้านค่ะจะมาส่ง
เนี่ยเยอะมาก
วันพรุ่งนี้นะคะ
เนี่ยยานางแดง
ได้นะคะ
โอ้ยเยอะจริง
ถ้าเราทำไม่ดีมันก็จะขึ้นรานะคะแล้วเราก็จะไม่มีงานส่ง
พริกไทย
มีขึ้นราด้วยหนึ่งชิ้น
มะขาม โอ้ยเยอะมากเลยทุกคน
อันนี้บ้านหอมแดง หอมมากเลย
ถ้าคนสนใจอยากมาเรียนที่นี่มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ค่าใช้จ่ายที่นี่เรียนฟรีค่ะ
ต้องเสียไหมคะเรียนฟรี
เรียนฟรี กินฟรี อยู่ฟรีนะคะ
ค่ะ อยู่ที่ไหนคะ
เอาตอนนี้เราอยู่ที่ศีรษะอโศกนะคะ อยู่ตำบลกระแซงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ แต่ว่าก็อยู่ในชุมชนนะคะ อยู่ที่นี่กินมังสวิรัตินะคะ รักษาศีลห้า
ค่ะ ค่ะ นี่เพื่อนเยอะแยะเลย
ค่ะ
นี่หมอนะคะ นี่หมอในอนาคตทั้งนั้นเลย อันนี้ยังน้อยนะ เดี๋ยวจะมาอีกเนาะ ค่ะ
<laughs> รอบแรกสิบเอ็ดคนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรบกวนเท่านี้ก่อนเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี